ฉันอยากเล่าพาเข้าครัว
สวัสดีค่ะทุกคน ฉันอยากเล่าพาเข้าครัวนะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนู อ่า ทะเลคั่วพริกเกลือกันค่ะ ทะเลของเราคืออะไร ทะเลของเราคือหมึกกับกุ้งนะจ๊ะ ก็ตอนนี้ก็ตั้งไฟให้ร้อนก่อนค่ะ แล้วก็ หมึกกับกุ้งของเราที่เตรียมไว้นะคะ ผ่า หั่น ทำอะไรเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวพอ น้ำมันร้อนเนี่ย เราก็จะเอากุ้งลงไปผัดมันก่อนนะคะ โอเค น้ำมันร้อนแล้ว เอาลงไปผัดพอให้สุกก่อนนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวเราต้อง ไปผัดเขากับพริกเกลืออีกทีหนึ่ง เอาเราจะได้สุกง่ายๆ อันนี้กุ้งเราคือ แกะแล้วก็ผ่าหลังเอาเส้นดำออกแล้วนะคะ อันนี้แล้วแต่ชอบนะ ใครอยากยังแกะเปลือกอยู่ก็ไม่ต้องเอาเปลือกออก ไม่ต้องเอาหัวออกอะไรเงี้ยค่ะ แต่อันนี้ ของเราขอแบบว่าทานสบายๆหน่อย เหลือหางไว้เพื่อให้มีกลิ่นหน่อยค่ะว่าเอ้ยเขามีกลิ่นของกุ้งนะ เพราะว่าเออ เห็นหลายหลายคนบอกว่าถ้ากุ้งยังมีหางอยู่เขาก็จะมีกลิ่นที่ ชัดเจนค่ะ โอเค สุกแค่นี้น่าจะพอประมาณ เดี๋ยวเราพัก เอากุ้งกับหมึกขึ้นมาพักก่อนนะคะ ในกระทะมันยังมีน้ำมันอยู่เยอะนะคะเราก็เทออกนิดนึง แล้วก็เก็บไว้ทำอย่างอื่นได้นะคะเพราะว่าเขาจะมีความหอมของ มันกุ้งอยู่ เสร็จพอน้ำมันเสร็จพอน้ำมันร้อนนะคะเราก็ใส่กระเทียมลงไปผัดก่อนเลยค่ะ กระเทียมลงไปเจียวให้หอมก่อนนะทุกคน เอาแค่หอมนะคะไม่ต้องสุกมากเพราะว่า เดี๋ยวพอสุกมากเราผัดตามไปอีกเดี๋ยวจะไหม้นะ เอาแค่แบบส่งกลิ่นหอมก่อนพอค่ะ เมนูนี้ทำง่ายนะทุกคน มีวัตถุดิบไม่กี่อย่าง ก็ทำได้แล้วอันนี้ต้องบอกจริงๆว่าเหมือน รื้อตู้เย็นเหมือนกันนะเพราะว่าตอนนี้ตู้เย็นไม่มีผักอะไรเลย มีแต่เนื้อสัตว์เลยมีกุ้งกับหมึกแค่นั้นเลยก็เลยเอ๊ะทำอะไรดี โอเคพอกระเทียมหอมนะคะ ก็ใส่พริกตามลงไปจ้ะ ผัดให้หอมเหมือนกัน ผัดต่อให้พริกหอม อีกหน่อยนะคะ ความเผ็ดแล้วแต่ชอบนะคะ โอ้โห กลิ่นพริกฉุนขึ้นมาเลยทีเดียวเชียว โอเคเมื่อได้อย่างนี้แล้วนะ พริกหอมกระเทียมหอมเสร็จเราก็ใส่ กุ้งหมึกที่เราพักไว้เมื่อกี้ลงไปเลยค่ะ โอ้ <coughs> ฉุนมากเลยทีเดียว มีน้ำใส่น้ำลงไปหน่อยนะคะ เพื่อไม่ให้เขาแห้งเกินไปเนาะ โอเคแล้วเราก็มาปรุงรสกันเลย กุ้งผัดพริกเกลือนะคะ ทะเลผัดพริกเกลือ เราก็ต้องใส่เกลือ การปรุงของเราคือเกลือ ตัดน้ำตาลหน่อยค่ะ แค่นี้ ถ้ามีต้นหอมก็ใส่ต้นหอมได้นะคะ จะช่วยให้สีสันสวยงามขึ้นอีกนิดนึง แต่อันนี้คือ <laughs> ในตู้เย็นมีแค่นี้จริงๆ ก็เท่านี้เลยค่ะ เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อย สำหรับ กุ้งผัด เอ้ย ไม่ใช่กุ้งผัด ทะเลผัดพริกเกลือค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนง่ายไหมคะ น่าทานมากด้วย ก็ยังไงใครมีเวลาว่างก็ลองทำทานกันดูนะคะ เมนูง่ายๆ หรือตู้เย็นมาก็ได้เลยค่ะ จะเปลี่ยนวัตถุดิบเป็นหมูไก่ก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ วันนี้ไปแล้วสวัสดีนะจ๊ะ